บ่ออกงวดนี้นี่
อ่า อาจารย์แม่เพิ่นกับเขาเต็มๆเลยครับเด้อเบิ่งนะครับพี่น้อง
อืม
อ่าตอนนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ด งวดวันที่หนึ่งธันวาเด้อเอองวดวันที่สิบหกบาทนี่ สิบหกธันวาเด้อครับเด้อบาทนี้ เพิ่นสิเก่งครับจังหน่อยครับเดี๋ยวเพิ่นให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ทุกคนนะครับเอาขึ้นสีมันกันเนาะงวดวันที่หนึ่งนะ เรียกอาจารย์แม่เข้าอีกแล้วครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับอ่ารอบนี้เข้ากลับมาเอาน้ำอาจารย์แม่อีกเพิ่นน่าสิเฮ็ดแล้วแล้วล่ะ อ่า พี่น้อง นะครับ ฮะหมานเด้อหมานหมานสุผู้สุคนหมานเด้ออย่าถิ่มอย่าปาเด้อเรียกอาจารย์ก็ได้มันก็มีมือเข่ามือบอนละ ครับ อืมแต่ว่างวดนี้งวดวันที่หนึ่งธันวาคมอย่างนี่เข้าเต็มเต็มเลยทั้งบนทั้งล่าง มาสาใจครับครับ ผู้ใดซื้อน้ำก็ให้ ร่ำให้รวยเด้อใครก็ได้นะครับ โอเคครับไปเบิ่งเลขอาจารย์กันครับผม ดอกโปยเซียนไหลน้ำครับ มันออกซ้อนกันสิครับถือว่าสมบูรณ์เลยได้อครับนี่ ผู้ใดมีไว้อยู่บ้านนี่ถือว่าสิได้โชคได้ลาภเด้อครับเด้อนี่ นี่สิได้โชคสองเด้งก็คือได้บนทั้งบนทั้งล่าง อาจารย์แม่ได้พุ่นนะ ครับ โปยเซียนไหลน้ำ อืม ไม่มีไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครเอาสันเป็นว่าเด้ มีแต่ให้โชคให้คุณนี่ สวัสดีครับอาจารย์แม่โอ้ยได้เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดแล้วบ่ครับนี่บ่โอ้บาทนี่ เต็มเต็มเลย รอบนี้มั่นใจป่ะครับ
หกหกหลักหก
โอ้หลักหกเนาะโอ้อาจารย์บวกแล้วหลักหกแต่ว่าบัดใกล้มือเลยสวกเราบัดฝันนี่คือจังหาศูนย์บางหนึ่งนี่เราก็เขียนไว้อยู่แต่ว่าเราหันฝันซ้ำตืมเข้าไป มันก็เริ่มมั่นใจหลายนะฝันว่าได้หยังคือ งวดงวดงวดวันที่หนึ่งไหม
เก็บเหรียญห้า
ฝันว่าเก็บเหรียญหาได้เนาะ
กับใบห้าสิบ
ก็ใบหาสิบได้ เราก็เลยนำไปซื้ออีกหาศูนย์ศูนย์หาเราก็เลยได้ซ้ำแต่หันอยู่ในอันที่ทายอัน ก็มีอยู่นะครับตัวสีแดงๆเห็นปะ
แปด
มันมีอยู่เราเราก็เขียนกำกับมาให้เบิ่งอยู่นะครับ นี่เบิ่งเอาเต็มๆเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ คือจังว่าแหละเลขอาจารย์ก็มีมือเขามือบอ นะครับ ก็ต้องติดตามกันเด้อ ติดตามกันไปเรื่อยๆอย่าทิมนะครับอย่าทิมอย่าทิมอาจารย์เด้อครับเด้อ เออเบิ่งเอาครับนี่พิจารณาเอานะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้อง อ่า แค่นี้ละเออ อาจารย์แม่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดเวียกเพิ่นบ่ค่อยมักเว้าปานใด โอเคครับมันๆสุคนเด้อ อ่าคลิปนี้ขอกราบขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมเด้อ นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับร่ำๆรวยๆ นะครับเด้อพี่น้องเอ้ย สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อขอบคุณครับ